มาอยู่กันที่แนวทางหาหลักสิบบนนะครับ เป็นสูตรสถิตินะครับผม ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วิธีคิดนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้ง สองตัวท้ายนะครับ ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยสอง สูตรนี้จะเริ่มคำนวณตั้งแต่เลขท้ายเก้าหนึ่งนะครับ วิธีคิดตามฟอร์มด้านบนเลยครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยสอง ก็ได้สอง บวกด้วยศูนย์สองครั้งก็ได้ศูนย์นะครับ ตามด้วยบวกหนึ่ง ปิดท้ายบวกด้วยสอง ผลเท่ากับห้า ห้ามาหลักสิบรอบถัดไปครับ แสน ร้อย หน่วย บวกด้วยสอง สาม เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สิบสี่ บวกด้วยห้า ปิดท้ายบวกด้วยสอง ชุดนี้บวกกันได้เท่ากับยี่สิบสี่ สี่มาหลักสิบบนของรอบถัดไปนะครับ หลักแสน หลักร้อย หลักหน่วย ปิดท้ายบวกด้วยสอง หก ห้าสองครั้งเป็นสิบ บวกด้วยเก้า ปิดท้ายบวกสอง ชุดนี้บวกกันได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ด มาสิบบนในรอบล่าสุดครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้ง สองตัวท้ายใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยสอง หนึ่ง บวกด้วยเก้าสองครั้งเป็นสิบแปด บวกหนึ่ง ปิดท้ายบวกสอง ผลของชุดนี้เท่ากับยี่สิบสอง ตามสูตรสถิตินี้นะครับ หลักสิบบนได้สองนะครับผม